บรมราชกุมารีเป็น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นับเป็นเจ้านายพระองค์แรกที่ได้รับพระราชทาน กรมสมเด็จพระและสยามบรมราชกุมารีตามที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระบรมชนกนาถครับ
รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ที่ 44 ประธานในพิธี หมด
ครับจากนั้นท่านประธานกำลังนำครับหันหน้าไปทางเบื้องหน้า
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งหมด
ครับจากนั้นท่านประธานก็จะเดินเข้าประจำจุดเบื้องหน้าที่แครับ เมื่อท่านประธาน เปิดกรวยกระทงธูปเทียนแพเสร็จเรียบร้อยประธานก็จะ หันหน้าไปทางเบื้องหน้าที่เป็นทางพระฉายลักษณ์ครับ ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่เชิญนาย
กราบบังคมทูล ทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกโชติ ยิกุสัง รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 และกำลังพลของหน่วยทหารภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์ มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อม และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ แห่งใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงเจริญพระชนมายุครบ 70 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน พระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและประเทศชาติ ด้วย ตลอดระยะเวลาที่ทรงรับราชการในกองทัพบก ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ทหารทุกนาย ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ ของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า มีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล มุ่งหมายให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่ ต่อสังคมการทหารพันดี เพื่อพัฒนากำลังพลของกองทัพบก ให้มีความรู้มีทักษะอาชีพ ในด้านการเกษตรเพื่อถ่ายทอดให้กับชุมชน และประชาชนที่สนใจ ได้ศึกษาเรียนรู้จนสามารถผลิต พืชและพันธุ์สัตว์ สร้างความมั่นคงทางการเกษตร และเศรษฐกิจให้กับประเทศ นอกจากนี้ ทรงได้รับการยกย่องการศึกษา ด้านสาธารณสุข การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกระดับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ในวาระอันเป็นสุภมงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมจิตอธิษฐาน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ได้โปรดดลบันดาลและอภิบาลให้ใต้ ละอองพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล และสถิตสถาพรเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และปวงชนชาวไทย ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งหมด ลบอก
ครับสำหรับการประกอบมีกุศลรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 ประธานในพิธีครับได้กรุณาลงนามถวายพระพรที่ครับเรียนเชิญครับ 44 ครับ ครับเรียนเชิญพันตรีนิติพลยืนทอง ครับ เรียนเชิญร้อยโทณัฐนันท์สุนทรนันทกุลผู้แทนผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 15 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 5 ครับ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับ1 2 3อีกครั้งครับ1 2 3
ครับ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพนะครับหนึ่งสองสาม ภาพนะครับหนึ่งสองสาม
1 2 3ครับ ครับ1 2 3อีกภาพนะครับ ครับหนึ่งภาพครับ1 2 3ครับ
จงรักภักดีและถวาย
ครับ 1 2 3ภาพครับ
พระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตน์ที่
1 2 3
44 ครับที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีขอบคุณฝ่ายสวัสดิการตลอดจนในส่วนของ
ครับ1 2 3ภาพครับ1 2 1 2 3 2 3อีกภาพครับ
หนึ่งสอง